ครับสำหรับการใช้งาน PSIM นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ลิงก์นะครับ ซี หนึ่ง นะครับ psim pea dot co dot th นะครับ การล็อกอินนะครับ ให้ใช้รหัสพนักงาน แล้วก็รหัสเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ในส่วนของแดชบอร์ดหน้าแรกนะครับ จะเป็นการแสดงภาพรวมทั้ง สิบสอง เขตนะครับ ซึ่งร้อยละหม้อแปลงจำหน่ายที่มีปัญหาเนี่ยมาจากผลการรัน LDCAD ทั้งหมดนะครับ หักด้วยหม้อแปลงที่เราไปตรวจแล้วไม่มีปัญหา แล้วก็หักลบด้วยตัวหม้อแปลงที่มีการดำเนินงานแล้ว โดยมีสถานะ ดี หนึ่ง ขึ้นไปนะครับ ก็จะคงเหลือเป็นหม้อแปลงที่ยังมีปัญหาอยู่ในแต่ละพื้นที่ของแต่ละเขตนะครับ การดูแดชบอร์ดแยก ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ ให้เข้ามาที่แท็บแดชบอร์ดนะครับ เมนูแดชบอร์ดตัวนี้จะมีภาพรวมของเขตเรานะครับ ในการดูข้อมูลสามารถดูแยกได้ทีละการไฟฟ้านะครับ ตัวเมนูจะมีอยู่ทั้งหมด หก เมนูนะครับ ได้แก่แรงดันต่ำกว่า สองร้อย โวลต์นะครับ แรงดันระหว่าง สองร้อย ถึง สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ โหลดหม้อแปลงระหว่าง แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหลดเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหลดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ unbalance เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง สอง ตัวหลังเนี่ย ยังไม่มีผลดำเนินงานนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปดำเนินงานตรวจวัดกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของแรงดันต่ำกว่า สองร้อย โวลต์นะครับ กราฟที่แสดงออกมานะครับ กราฟด้านซ้ายจะเป็นภาพรวมนะครับ ผลการตรวจสอบ คือการตรวจสอบหม้อแปลงที่มีปัญหาจากผลรัน LDCAD นะครับ ข้อมูลตั้งต้นจะเป็นผลรัน LDCAD สถานะเมื่อตอนปลายปี หกสาม นะครับ โดยผลการตรวจสอบก็จะเป็นการตรวจวัด ตรวจวัดโหลดที่เราไปตรวจวัดกันนะครับ เปอร์เซ็นต์ได้มาจากการตรวจวัดแล้วไม่พบปัญหานะครับ แล้วก็สำหรับงานที่ตรวจวัดแล้วมีปัญหาจะต้องมีหมายเลขงานนะครับ กรณีถ้าการการไฟฟ้าที่ยังไม่มีหมายเลขงานนะครับ ก็จะทำให้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างในภาพรวมของเขตยังมีงานก่อสร้างที่อยู่ระหว่างประมาณการ ส่งผลให้ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนผลการปิดงานนะครับ ก็มาจากหม้อแปลงที่ไม่มีปัญหานะครับ รวมกับหม้อแปลงที่มีหมายเลขงานและสถานะ ดี หนึ่ง ขึ้นไปนะครับ ถ้าอยู่ในสถานะ Create หรือสถานะ Release นะครับ จะไม่เป็นจะไม่นับเป็นผลการดำเนินการนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเข้ามาในเลือกเข้ามาในการไฟฟ้าเนี่ย ในหนึ่งการไฟฟ้าเนี่ยจะมีการไฟฟ้าลูกของตัวเองอยู่ด้วยนะครับ กราฟที่แสดงจะมีทั้งหมด สาม แท่งด้วยกันนะครับ กราฟสีฟ้านะครับ จะเป็นผลการรัน LDCAD ที่มีปัญหา ที่เป็นสถานะปลายปีที่ผ่านมานะครับ ยกตัวอย่างการไฟฟ้านครหลวงนะครับ มีหม้อแปลงที่มีปัญหาทั้งหมด สี่สิบสี่ เครื่องนะครับ กราฟตัวที่สองนะครับ จะมีสองสีคือสีฟ้ากับสีเหลืองนะครับ สีฟ้านะครับ จะเป็น หม้อแปลงที่มีปัญหาจากกราฟสีฟ้าเนี่ย ที่มีหมายเลขงานแล้วนะครับ กรณีมีหมายเลขงานแล้วมันจะขึ้นเป็นกราฟสี สีฟ้าสีฟ้าเข้มสีน้ำเงินนะครับ เรียกว่าสีน้ำเงินนะครับ จะขึ้นเป็นกราฟสีน้ำเงิน ส่วนกราฟสีเหลืองคือหม้อแปลงที่ไม่พบปัญหานะครับ สองกราฟนี้นะครับควรจะต้องเท่ากันนั่นก็คือ LDCAD แจ้งว่ามีปัญหากี่เครื่องนะครับ เราจะต้องจำแนกออกมาให้ได้ว่าเราไปวัดโหลดแล้วไม่มีปัญหา หรือมีปัญหาแล้วมีหมายเลขงานแล้วนะครับสองกราฟนี้ควรจะเท่ากัน กรณีที่ยังอยู่ระหว่างประมาณการนะครับสองกราฟนี้จะไม่เท่ากันนะครับ กราฟตัวถัดมานะครับ กราฟด้านบนสุดนะครับ เป็นกราฟผลการดำเนินงานนะครับ ซึ่งกราฟสีสีสีเหลืองเนี่ยครับก็จะเท่ากันนะครับ อันนี้คือกราฟของหม้อแปลงที่ไม่พบปัญหานะครับ ในส่วนของกราฟสีส้มนะครับ สีอ่าสีเหลืองสีส้มนะครับ สีส้มเป็น งานก่อสร้างที่ มีสถานะ ดี หนึ่ง ขึ้นไปนะครับ ก็จะถือว่าดำเนินการเสร็จนะครับ โดยกราฟกราฟสีส้มเนี่ยควรจะต้องเท่ากับกราฟสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ นั่นก็คือถ้ามีหมายเลขงานเท่าไหร่นะครับ งานควรจะต้อง ดี หนึ่ง ทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือแล้วเสร็จ อย่างกรณีที่ยังไม่เท่ากันนะครับ ก็หมายความว่า งานยังอยู่ในสถานะระหว่างดำเนินการนะครับ อันนี้สามารถดูได้ทุกเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงดันต่ำกว่า สองร้อย นะครับ แรงดันอยู่ระหว่าง สองร้อย ถึง สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ อันนี้ตัวแรงดัน สองร้อย ถึง สองร้อยสิบ โวลต์เนี่ยเขาแบ่งมาให้ด้วยว่าเป็นช่วงแรงดันที่อยู่ระหว่าง สองร้อย ถึง สองร้อยสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ สองร้อยห้า ถึง สองร้อยสิบ โวลต์ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เรายังไม่มีผลการดำเนินงานกัน เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปเริ่มดำเนินการตรวจวัดนะครับ ในส่วนของเมนูโหลด แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กราฟตั้งตั้งต้นเขาก็แบ่งมาให้ด้วยเป็นระหว่าง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย แล้วก็ระหว่าง แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับ อ่ะ แบ่งเป็นสองช่วง กราฟตัวนี้ตัวที่สองก็เป็นผลผลการตรวจสอบเหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวแรงดันต่ำกว่า สองร้อย โวลต์นะครับ แล้วก็อันบนสุดนะครับ ก็จะเป็นผลดำเนินการนะครับ ยกตัวอย่าง อ่ะ อันนี้นะครับ ในส่วนของโหลดเกินร้อยนะครับ ก็แสดงแสดงผลในรูปแบบเดียวกันนะครับ คือตัวตั้งต้นนะครับ ตัวตรวจวัด แล้วก็ตัวมีหมายเลขงานนะครับ แล้วก็ตัวผลดำเนินงานที่ดำเนินการแล้วเสร็จนะครับ สำหรับการไฟฟ้าที่ต้องการจะ นำข้อมูลของตัวเองออกมาดูนะครับ ในรูปแบบของ Excel นะครับ ให้มาที่แท็บเมนูระบุวันเริ่มงานนะครับ เลือกเงื่อนไขที่เราต้องการเอาออกมาดูนะครับ อย่างเช่นแรงดันต่ำกว่า สองร้อย โวลต์นะครับ หรือจะเป็นโหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าจะแสดงทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราอยากรู้ว่าแรงดัน สองร้อย โวลต์ มีหมายเลขงานอะไรบ้างนะครับ ก็เลือกแท็บแรงดัน สองร้อย โวลต์นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ กดรูป Excel นะครับ แล้วก็เซฟนะครับ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลที่นำออกมาให้ดูนะครับ สำหรับหม้อแปลงที่ยังมีปัญหาหรือยังมีไม่มีหมายเลขงาน หรือว่ายังไม่ปิดสถานะงานเนี่ยเราสามารถดูได้ที่ ชื่อของหม้อแปลง หรือว่าจะดูที่ พี เอ number ของหม้อแปลงก็ได้นะครับ ในส่วนของ ถ้าต้องการกรองไฟฟ้าตัวเองนะครับ ก็ให้มาที่ เอ โอ เจ นะครับ จะเป็นรหัส เจ็ดตัวนะครับ สามารถฟิลเตอร์ เอ โอ เจ ของตัวเองได้นะครับ ในข้อมูลในส่วนของข้อมูลกระแส ทั้งหมดตัวนี้จะเป็นข้อมูลจากการรัน LDCAD ทั้งหมดนะครับ สถานะเมื่อปลายปีนะครับ กรณีที่การไฟฟ้าที่ยังอยู่ระหว่างประมาณการเนี่ยแล้วต้องการที่จะ ประมาณการเสร็จแล้วต้องการที่จะอัปเดตหมายเลขงานหรือหมายเลขใบสั่ง พี เอ็ม เข้าไปนะครับ สามารถ กรอกได้ที่ช่องหมายเลข ดับเบิลยู บี เอส หรือใบสั่งนะครับ หรือว่ากรณีที่เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นหม้อแปลงเครื่องใดนะครับ เราสามารถค้นหาหม้อแปลงเครื่องนั้นได้เลยนะครับ ก็สมมุติว่าเรารู้หม้อแปลง ใส่หมายเลข พี เอ number เข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นหม้อแปลงรูปที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใส่ สามารถกรอก หมายเลขใบสั่งนะครับ แล้วก็ สถานะที่อยู่ระหว่างตรวจสอบได้นะครับ อันนี้ในเรื่องของการอัปเดตข้อมูลเนี่ยถ้าไม่ชัวร์ยังไงนะครับให้ติดต่อมาที่กวก่อนนะครับ ก่อนที่จะอัปเดตข้อมูลนะครับ กลับมาในส่วนของกราฟนะครับ งานที่เราจะโฟกัสกันนะครับ ก็คืองานที่มีแรงดันต่ำกว่า สองร้อย โวลต์นะครับ แล้วก็ overload หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งในการประชุมผู้บริหารนะครับ ครั้งถัดไปนะครับ สองกลุ่มนี้นะครับ จะต้องมีผลการดำเนินงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการไฟฟ้าที่ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ ตรวจสอบข้อมูลของตัวเองนะครับ และในส่วนของโหลด แปดสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะอยู่ในแผนของ เดือนมีนาคมนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ ในการใช้โปรแกรม PSIM นะครับ